สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะพูด มาบอกว่า คิดถึง ก็ฝันดี วันเสาร์นี้ก็จะได้เจอกันจริง ตื่นเต้น พรุ่งนี้ก็เริ่มเรียน อาทิตย์สุดท้ายแล้วใจหายเนี่ย นึกถึงวันแรกๆที่เข้ามา มีความสุข ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นยังไง รู้อย่าง ทุก ทุกอย่างที่อยู่ที่นี่เป็นความทรงจำดีๆมากๆขอบคุณครับ ฝันดีบ๊ายบายคิดถึง ยังไม่ขึ้นครับ เสียน้ำตาล วันที่ปิดบ้าน ผมไม่เห็นต้นนี้ออกมา